ครับสวัสดีครับผมp-saga'sช่องp-saga'sครับกับรายการ คุยเทือนไม่เลือนลางครับวันนี้เรามาพูดคุยในเรื่อง หนังไทยของบรรยากาศของหนังกลางแปลงนะครับในสมัยก่อนของภาคใต้ครับวันนี้เราอยู่กับแม่ใหม่แม่สิงห์ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เราจะมาเล่นโนราแต่เราไม่ได้เล่นเรื่องโนรานะครับเราเล่นเรื่องหนังไทยครับหนังของที่ ทราบว่าแม่ใหม่มีโอกาสได้ ไปพากย์หนังสดด้วยนะครับเล่าบรรยากาศนั้นนะครับ
ใช่ อ่าเอาเป็นว่า ในฐานะที่เป็นโนราแล้วก็ โนราต้องใช้ภาษาใต้ เราก็สิ่งที่ต้องจากโนราก็เลย ใต้ ภาษาใต้อยู่ สมัยก่อน นั่งสมัยก่อนก็เรียกนั่ง16 16 มม
อ๋อ
16 มิลลิ
มี
เออ สำหรับโจความกลางนะ
ครับ
แต่ก็จะมีนักพากย์ คนสมัยก่อนนั้นที่เราจำได้มันก็ยางนาเท่ามันกับยาง ไอ้ เรื่อง โรมเขา
ว่า
มีใช่
ลองฟัง
ใช่ใช่ แล้วก็ กันนิกาอมราไอ้นั่นไอ้นั่นเขาเป็น
โอ้ ศิลปินนักพากย์ที่มีเสียงของประเทศเลย
อ่า ใช่ ใช่ใช่ใช่ มีอยู่ครั้งหนึ่งรู้สึกว่าเขาจะเชิญ ให้พวกนักพากย์ที่ว่า ไม่แบบไม่มีโอโยเหมือนเรานี่นะเออไม่มีโอโย
อ่าไม่มี
เชิญพระประทุม ผมอาจไม่มีโอกาส อาจจะไม่ได้ทำบุญมากับคุณนั้น คุณม่วนโนรากันเลยเนี่ยไป
โอ้
เราตอนนั้นรำโนราอยู่เนี่ย โนราถ้าไม่ก่อนรำ เราเริ่มตั้งแต่หัวค่ำ ที่ 47เราก็ลงเดี๋ยววันที่12ส่วนจากนั้นก็เป็นการ เขาเรียกว่าครู แสดงครูนั่งชายครูแสดงนะ นั่งชาย แล้วก็มีนักปากสดนักปากสดก็มี ผู้ชายอีกคนหนึ่ง ตอนนี้ เป็นคนพัทลุง ขับรถของเอกชัยศรีวิชัย ชื่อใน ฐานะ บรรจบ ทรัพย์เจริญซึ่งบางเฮียแกก็บรรจบ เมื่อมันจบ เจริญพอรู้อะไรทุกอย่างไม่นานจำไม่ได้แต่ตอนนี้ เอกกว่านั้นคนเดียว พบกับตักภาค เสี่ยงนั่นเสี่ยงนี้ก็แปลว่าไปทำเรื่องนะ บรรจบ สัจเจริญ ละไมเมืองตรัง แต่การเริ่มตาตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่ปี12 ปี12นั่งประมาณ เรื่องนึงครับไปตามดับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ครับประมาณตอนนั้นอายุ10ประมาณ22 ปีก่อนเนี่ย เป็น22ตอนนั้นมีลูกเอง มีลูกสองคน เลยอยู่ปักตัง ของลูกเส้นครับ
อืม
เป็นความลำบากนะรำโนราก็ได้ขึ้นละ25 บาท ที่พออาวัตตรงนั้นมาคนเมืองรักกับ เขาเรือนไม้เป็น30แต่การผากนั่ง มันเขาให้ คืนละ45 บาท
อืม
คืนละ45 บาท คนผากนั่งเดี๋ยวกันตรง หนึ่งใส่ตาไว้ สองตรงงานหนังสือกอง แม่เป็นคนความรู้น้อยจริงแต่ว่าเป็นคนที่ว่า ชอบศึกษาชอบอ่านแต่หนังสือ สมัยก่อนมันจะมีหนังสือ เป็นนิทานเป็นนิยายเมื่อไหร่เจ้าชายลิงดำเล่นนี่โอ้ ว่ามีเจ้าคนนั้นไปอยู่ที่เปรี้ยว ก็พยายามอ่านไอ้โครงอ่านไอ้โครงที่เราคงไม่จำเป็น อ่านไอ้โครงปากเราเวลาเรามาปากนั่งเราจะไม่ได้ตัดแต่ที่สายตาเราอยู่ ก็จะมีที่มี แบบอย่างอย่างเดียวก็ที่กัน แบบอย่างการพูด แบบอย่างการพูดมันเย็ดเป็นเลนถึงมันถึงเราก็ตั้งเราข้างหน้าตั้งข้างหน้าเสร็จ พอเป็นบทที่การเปิดออกมา เปิด เสียง เสียงพระเอกแต่ยกให้ผู้บักชายเสียง นางเอก เสียงคุณเจ เสียงแบก เสียงตัวโกง ตัวโกงคือตัวร้ายในเรื่องว่าตัวบางคนก็เสียงแตกต่างกัน
ครับ
น้องเสียงแตกต่างกัน
เชฟครับประเทศ เส้นนั้นนี้
นั่น เสียง
เล็ก
มันไม่กว่ามีนะ
อ่า
สมัยก่อนนะ
อ่า
มันนั่งเอ๊ะไม่แบบนี้ไม่กว่ามีจุบกัน กาทำมือกันจุบจับจุบจับได้แบบนี้ซึ่งเวลายิ่งก็รั่วกันที่ก็ตบตู้ไปตุ๊บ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  เราตัดมือกับนะ
แต่ที่ มีอุปกรณ์คนทำ
จ่ายค่า
ไม่มีแต่ก่อนไม่มีแต่ก่อนไม่มีเครื่องเสียงไม่มีอะไรเป็น
จ่ายมีแต่เรื่องเดียว
แต่ก่อน
กับไม่ ก็กัน โตลงไปในลำโพงเลยอะไรแบบมันต้องว่าต้องคนกล่าวใช่ไหม ถึงงานให้
เดี๋ยวเป็นหนังนี่และคนคุยปกติแต่ก่อนที่การในตอนนั้น
ก็ได้เลย
เจ๊งที่เราแบบเจ๊งนะ
เดี๋ยวมันลืมไปเลยนะ
มัน
เนาะ
นี่เอาไปกัน
เดี๋ยวผมจำไม่ได้นะ
เอาตรงนี้ เล่นปกติแต่ก็เล่นทำในตอน
ไม่ใช่
ที่เป็นกัน
ก็ ในเดี๋ยวที่เดียว ก็ไหนบอกว่า จะมาเจอกันช่วงบ่ายนี้นะคะ อ่า
พอได้ทำไปเอง
อ่า
การเขาเต้นที่ไป
อ่า ใช่ ผู้ชายมันเป็นผู้ชายคน
อ๋อไม่เคยต้องคนก่อน
มันมีสองคนมันมีหลังคาคนหลังคาชายคนหนึ่งหลังคาผู้หญิงคนหนึ่ง
อ๋อ
แต่ถึง
ตัวแสดงว่าตัวลายตัวโค้งฝ่ายหญิงเสียนั้น
ฉันบอกแกแล้วไงว่าอย่าเข้ามาอยู่ในบ้านฉัน ไม่เคยชอบขี้หน้าแกหรอก นั่นคือ เสียงตัวโกงแล้วก็
ตัวโค้ง
เสียพี่
โอเค
เออ
พี่หญิง
พี่นี่ยัง ปีแก้วนางหงส์ที่มาที่พ่อแม่พระ
โอ้
มาตอนนั้น เป่าปีจน
เลือดออก
เลยก็ ตาย แต่ก่อนไป พอตายเสร็จแล้วเราเมื่อวิญญาณมาย่าแต่เองก็เรื่องอย่างเนี้ยมันเรื่องนั่นอย่างนี้มันนะ
ครับ
แต่ พ่อจ๋า วันนี้ลูกมาแล้วนะจ๊ะ
เป็นมัน
แค่หนึ่งอย่าง ลูกมาเลยนะจ๊ะ ลูกคิดถึงพ่อ พ่ออยู่ยังไงพ่อสบายดีไหมคะ มันมีเส้นวิญญาณแล้วเสียงเด็ก แต่การเด็กอ่ะ ตา วันนี้ได้ยินเสียงพี่ผมมาด้วยละ มาตั้งแต่ตอนหัวค่ำเลย ทำมาตกใจหมดเลย โอ้โห เสียง ไม่เด็ก
เรื่องครั้ง เรื่องแรกครั้งแรกเรื่องมันที่ เสียงตอบรับของผู้ชมกับของกับที่ทำงาน
ก็
เรื่องกัน
ก็พอได้พอได้ อ่า ปากห้อง สุขสมบูรณ์ภาพยนตร์ เพราะว่าเขาก็จะสร้างขึ้นมาเองเลยเพราะว่าเป็นไม่หรอก อะไรนะถ้าเป็นในโรงกันเปรียบในโรงโนราก็คือเขาชาวนั่งมากเขาชาวนั่งมาเสร็จเลยพวกมาเจ้าโลขาโต นะแต่ที่หากล้อง ที่ทั้งมันมีกองห้อง ประสิทธิ์ภาพยนตร์ที่ภาพยนตร์ เวลาไปปาอีกครั้งมันจะได้เสียงตอบรับมากว่าเพราะว่าปีโนมาบ้านเอง
ตอนนี้ พี่น้องไปเอง
เดี๋ยวโอ้อะไรหลงไล่นะป้าก็เดี๋ยว ไอ้คนนี้ไล่กูมาปากนะเล็กกว่าดีเลยอ่ะ หนึ่งมันจะแต่งูก็จะนิยมมาแต่นี่เขาก็เล่บอกเขาเรียกกับเขามาเร็วแต่เราพยายามทำให้ดีที่สุดบางที่เอาโลกเส้นไปตัด
ตัวให้เป็น
โลก คนโตคนที่ตายนะโลกเส้นไปตัดโอ้รถมากเข้าไม่ได้เลยตอนนั้นเรามีเจ้าบ้านเรามีเจ้าบ้านชักมีเจ้าบ้านได้ โอ้รถมาบู เราก็ต้องมาเลยเราเสียกันเราก็บู
ก็บุญเองบุญตา
บูเด่นตาม ผู้ชายเก่งๆ มืนที่รถเนี่ย ลงชายไปนอนอยู่ในตักต้องคอกเลยนะเอ้ารถเราวัวมาเร็วเนี่ยบางทีตอนนั้นเล่นเล่นกับเราวัว ต้องมาทำสิ่ง เป็น นาชายนะครับเป็นคนนั้นก็เป็นโบก็โบราณ เราวัวมาเร็วมาวัวมาเร็วคนนั้นมาเร็วโอ้ลงน้ำผากแล้วไป
ไม่
ไม่ได้เราไม่ได้กันเลยเพราะว่าคิดเหมือนลูก อ่ะ ได้ เลี้ยงไปนอนกับเพื่อนก็นอนสบายเลยแต่แม่จนเกือบลุงอ่ะเกือบลุงก็จะแสดงกันโนราเอ้ยนั่งสมัยก่อน
ดูทาง
เขามีชั้นใกล้ยากัน ใกล้ยาเพราะว่าโนราจะได้ ป่ายาไปใกล้ ได้เป็นเรื่องได้เป็นเรื่องกัน เพราะอยากใกล้ยาก่อน ใกล้ยาใกล้เป็นยาลมยาแก้ขั้นยาวิตามินอะไรอย่างเงี้ย วิตามินก็ ใช้ทุกกันกันต้องทำมา
ครับ
แล้วในที่ไงมันหมดไปนะ การได้เป็นแบบไป จนนั้นมันจำ ที่จำได้ไม่มีนะ เป็นน้ำจริงจำไม่ได้คืออะไร คือมีน้ำจริงอยู่น้ำจริงเลยตั้งแต่คือปีศาจบรรราย และกับอเวทีสีชมพูและกับปีแก้วหนาโอ้สามเรื่องและกับนั่งกินเรื่องเพราะว่าตอนนี้เขาจะเอามาเร็วนานๆแต่เขาจะปรับเปลี่ยนที่นะเป็นอย่างที่พอไปเล่นที่เขาใช้กันไม่รู้
ครับ ดู
อ่า นะ สีฟองอาคา ที่ไม่มีออย
อยู่ในเราจากกลางไปจังหวัดให้เลย
ก็ไปถูกมักไปกาบีไปภูเก็ตไปทางโน้นสมัยก่อนโนราเดินโลกอยู่เป็นอย่างเงินตัวไปรถมาที่ไปถึงมาที่ว่าเนี่ยบอกของพ่อลงเช็ดไอ้พวกขึ้นมามันขึ้นมาไอ้พวกที่แต่งหน้าก็แต่งหน้าแต่งหน้าในการนั้นไปในรถมันจะเป็นรถรถแล้วแต่ข้างรถมันเป็นสุก ไอ้นั่นน่ะเป็นเครื่องทั่ว ก็นั่งเรา มัน ช่วยยาร้อยปัดสำนักอยู่เวลาการรถจะโตแล้วค่ะซึ่งนี่จะเป็นตั้งแต่มามันเด็กเด็กภูเก็ตนะ ช่วงที่จับก้อยไม่ดีบอกก้อยบนรถมันมาช่วง5 นาทีก็มาแล้วเหมือนโดยเจ้าพวกคนกลางรถไปที่ ก้อยจะรับ ยึดกันละแล้วจึงพอไปถึงถึงแล้วน้องน้ำเอ็นว่าน้องน้ำนี่ปลาตรงนี้ตัวนี้บอก เอ๊ะมองปลาเอาไปเองกิน เพราะว่า ป้า ว่า ซึ่งไปบางแง่ ไปบางแง่ ผู้นั้นจะกินไม่ได้ตัวเจ้าเพราะว่า เวลาซึ่งเป็นเด็กไม่มีพวกแกงด้วยที่นี่น้ำยาค่ายานะ ถูกไหมน้ำยาค่ายานะทุกคนหยดน้ำเป็นพิษ
อืม
ชุ่ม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 หมดเป็นส้มเป็นส้มแล้วก็บูนี่
อืม
อ่า คือ
ส่วนต้นเสียอะไรนะ
อ่ะ
อาจารย์
ก็ไม่รู้นี่ดี
ที่เก่งเก่งเลย
บาง มันตอนนะที่ตั้งไม่เกะตั้งไม่ใช่ถ้ามันต้องเก่งเลย อีเก่งกล่าวเราไหม
ผมเชื่อผมจะเปรี้ยว
นั่นนะใช่เราจะเดียววันนี้ แต่ว่าเขาว่าไม่รู้ว่าอะไรเดียว แต่เราเก่งกับโม่เก่งโม่ต่อเท้าวันนี้ส่วนนี้จะเป็นเก่งอะปลาทูก็อินเดียนั่นนะ ทูกับปักบุงยิ้มแต่ปักบุงแล้วเมื่อว่า ชีวิตนี่ป้าเราปักบุงนะ
อืมเก็บเอาตามเนาะ
นั่นไง ก็ยังมีการทำคลิปได้อย่างถูกอย่างนี้ ก้าวแท้เมื่อไรเด็กนักเรียนอย่างนี้นะพอ ตัวทำเป็นเซ็ตคุณค่ะช่วย คอยตัดได้คนละช่วยคนละช่วยคุณค่าตัดอะไร อย่างเงี้ย แต่เขาก็จะมีความรักความผูกพัน ในโลก โนราเรีย ไม่มีแต่ว่าเดียวอิจฉาเรามันตรงนี้ไม่มีแต่เป็นโนราผู้หญิงนะ แต่ผู้หญิงไม่มีจุดใส่นะก็ไม่ได้ได้สวยโนราแต่ถ้าไม่ทำพิธีครบเลยแล้วก็คือถูกได้ได้ โนราหญิงก็ต้องทำพิธีครบเลย เมื่อเนี่ยตอนเด็กก็ออกสื่อได้ ทางเวที5 คืน 5 วัน5 คืนนอนอยู่ในโรงแรม มีก็คือโต๊ะผ้า ก็ไม่ได้ใช้แต่ว่าก็บอกอยู่ไหนว่าแต่ว่าถ้าคนมีตังค์มีซื้อเลยซึ่งก็ใช้ได้
ครับ
แต่เครื่องก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเครื่องบัวมันจะมีทำมีมาทำบนกันนะที่ต้องการเครื่องบัวนะ เดี๋ยวมาทำ ซึ่ง
ตรงบัวนี่ชาวกำเนิดในจังหวัดนี้ยังไงอยู่ผม
เครื่องบัว เอ่อ
วัดนั้น
มันถูกไปนะโรงพยาบาลเราแต่เด็กข้ามาที่อยู่โรงพยาบาลโน่
ไปทาง
ใจมันใจภูมิปัญญาของชาวบ้านมันเยอะป้านะเขาลูกปัดนั่นลูกปัดแต่ว่าเขาปักอยู่แต่งงานเขาไม่ควร
เที่ยวทาง
เดี๋ยวซึ่งเอามาปักมาหลุดได้มันหลุดได้เดี๋ยวดูปักมาอะไร
ครับ
เย็นกับมือนะเย็นกับมือ คือ อันนั้นก่อนของเรามาทำก็หมอที่เรามาเป็น ซึ่งฟังว่าได้เป็นเรียนใจ จงเรียน เดี๋ยวนี้ เรื่องปลา นาปลาปลาไว้ ปลามันมาต้องเพิ่มเย็นทุกวันนี้จากรอบ ซึ่งมาตัดเย็นจากนี้จากรอบ ไปแบบนี้
การเงินครับเดี๋ยวผมถึงความรู้ตามนี้จะเราทำงานนั้นอยู่ว่าบรรยากาศนะ
เนี่ยการนั่ง เราได้อย่างน้อยๆเราก็ได้บอกลูกหลาน จะบอกลูกหลานว่าครั้งนึง ในชีวิต ในชีวิตนี้ คือน้อยคนที่จะได้ไปพากย์หนัง ให้คนได้เล่ นั่ง16จะอยู่ได้ว่านั่ง16นั่นขนาดไอ้คอยหลวงพ่อเพียงอย่างเงี้ยจำไม่รู้ว่านั่ง16เคยเลย ไม่เคยได้
ของภาพบัวตัวหนังไม่เห็น
ใช่
มีแต่ภาพ
มีแต่ภาพแต่ถ้านั่นคือไม่ตรงตาไม่ดีก็โอภากันตรงนั้นตรงปาเป๊ะ ปาเป๊ะ สวัสดีค่ะกันที่เลย ตรงปา เป็นเวลาโตลีลาได้ อ่า
ลีลาก็คือ คนพากรู้ว่าอะไรนั้นไม่เคยได้มาเพราะนั่งนั้นก็ไปปุ๊บ
ใช่
การนั้น
อันนั้นเลยแต่ว่า ก็จะเมื่อทุกคนก็จะเปลี่ยนเรื่อง ก็จะเอาหมายของคนว่าอาทิตย์หน้าก็จะเปลี่ยนแบบนี้ เด็กก็จะใช้เราร้านของป้าก่อน
มีความสำคัญของหนัง การการการแบบ
แต่ เป็นคนทางอะไรกันแนวนั้น แต่ว่า ก็ว่านั่งอยู่ เดี๋ยวพอเดี๋ยวช่วงก็เป็นช่วงมัน มันแบบไปไหน ลาไปไหนนะลูกลูกเมียได้แบบนั้นไปว่ามาดีนั่งนั่งนี่เอ้ย อ่าไอ้นี่ จะไปเล่นเราไปเล่นในโรงไว้จะเล่นนั่งกันนั่งกันตั้ง
จะมีคือผิด
อุ้ย มันมาใช้กันแปลงแปลงมีหนังฟิลิปปินส์อยู่เรื่อง
อืม อืม
นางเอกแกทำให้ตึ้งไปยืนอยู่ที่ หน้าผา
อ่า
จะกระโดดน้ำ
อ่า
หันหลังมาทางหน้าจอ ไอ้คนที่หน้าจอมันวิ่งไปดูข้างหลัง
ผิดบาปไหม
มันไปดูข้างหน้าของนางเอก
อ่า
มันก็ไม่เห็นเลย
อะไร
คือก็แต่เด็ก
อย่างไรเนี่ยนะ
ก็เห็นด้านหลังนางเอกใช่ไหมอยู่ในการหน้าจอนี้ก็วิ่งไปดูด้านนู้น
เลยหน้ามันเลย
เออ
เมื่อก่อนเป็นแบบนั้นนะหนังฉายกลางแปลง
อืม อืม
พอไม่ต้อง
หนังได้ไหม
เออ
มันเป็นหนังฟิลิปปินส์ก่อน
เบอร์ หนังประฉาย
มันใช้แต่ว่า
ในที่ประเทศเพื่อนบ้านฟิลิปปินส์นะครับเทศก็มาฉาย
หนังที่ข้างๆกันเลย ยืนอยู่
เป็นหนังผู้ใหญ่
ที่หน้าผาที่จะกระโดด
อืม
โชว์ด้านหลัง ไอ้คนที่นั่งอยู่ข้างหน้าวิ่งไปดู
อืม
ข้างหลังไปดูด้านหน้านางเอก
อืม
ไปดูด้านหลังจอ
เพื่อดูหน้านางเอก
มันจะดูด้านหน้าของนางเอก เนี่ย
มันไหนยามน้ำเลยนี่ถ้าไหนยามน้ำ เนี่ยแต่น้องบ้านอยู่บอกอ่ะไม่เคยเห็นว่าไหนแกเลย
อืม
อืมไม่มี
เป็นรายการหนังกลางแปลง
อ่า
ก็นี้ก็รายการ p-saga's คุยเตือนไม่เลือนลางแล้วก็ จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้าในเรื่องราวของสมาธิแล้วก็วิถีชีวิตต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณ